อนุราชเราทั้งสองคนน่ะเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน ในเมื่อเพื่อนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยเหลือให้เต็มที่อยู่แล้ว
โอ้โห
มาถึงที่นี่แล้วทำใจให้สบายเลยอยู่ที่นี่พักอาศัยได้ตามสบายเลย
เราขอบใจมาก
ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น
แล้วนี่ ลูกของเจ้าพี่เหรือเพคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อน
อะไร
อันนี้ใครอ่ะ
อ้าว ถามอย่างนี้ได้ยังไงล่ะอนุราช
ฮะ
นี่พระมเหสีเรา จำ
เมีย
เมีย
ตอนนั้นมาไม่ใช่คนนี้อ่ะ
อ้าว
ใช่ไหมเมียใหม่เหรอ
มันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วในเมื่อเราเป็นเพื่อนรักกัน
ตอบไม่ตรงประเด็นเรา
เปลี่ยนเรื่องเชียวนะเปลี่ยนเรื่อง
ถาม ถาม
เอาละ
เชียวนะ
ว่าอะไร
อันเนี้ยไม่ใช่ลูกเราเราน่ะไม่มีเมียแล้วชาตินี้เราออกจากแผ่นดินไม่มีที่อยู่ที่อาศัยก็เป็นเพราะผู้หญิงชาตินี้ปฏิญาณตนเลยว่าจะไม่มีเมียตลอดชาติเลย
อืม
โอ้โห
นี่หลาน
สาบานให้ฟ้าผ่าตายพระองค์ท่าน
เกลียดผู้หญิงไม่มี
โอ้โห
หนักแน่นเหมือนเดิม
ไม่คิดจะมีด้วยเพราะผู้หญิงทำให้เราต้องเดือดร้อนนี่ไง
มันต้องอย่างนี้เพื่อนเป็นคนที่จริงจังหนักแน่นในชีวิต
อืม
เอาอย่างนี้ละกันในเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย มาอยู่กับเราเลยถาวรไปเลยไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ด้วยกันที่นี่เรามีบุคคลสำคัญจะแนะนำให้เพื่อนได้รู้จัก
ใครล่ะ
ก็คือพระคณิษฐาดวงพร รู้จักพี่เขาไว้สิจ้า
ของฉันดวงพรถวายบังคมเพคะ
เจริญสุขเถิด
เอาละ อยู่ที่นี่เลย เพื่อนเดือดร้อนมา
อ้าว
ไอ้ลาด
โอ้โห พอเห็นผู้หญิงทิ้งเด็กเลยพระองค์ท่าน
ล่วงแล้วเพคะ
อ๋อล่ะ
เดี๋ยว
มือไม่มีแรงมาไกล
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครนะ
หลานสาว
หลานสาว
ใช่
ขอคุยกับหลานแป๊บได้ไหม
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกจะไม่มีผู้หญิงอีกต่อไป
คุยกันก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะคุยเรื่องที่ไม่ดี
ก็ห้ามคุยเหมือนกันนั่นแหละ
หลวงพร
เพคะ
มีผัวยัง
ยังไม่มีเพคะ
ยังไม่มีจริงๆเหรอ
เพคะ
อืม โอ้ยโชคดีเนาะดีแล้วอย่าไปมีเลยผัวน่ะ
ทำไมเพคะ
เชื่อเราสิจริงไหมเพื่อน
คุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบ อย่าไปถามเรื่องพนั้น เดี๋ยวผัวเขาจะเตะเอามึง
ไม่มีผัวไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่มีไม่มีหลานสาวเรายังเป็นโสดอยู่
เจ้าพี่ โอ้ย